ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีป้าเพ็ญนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับมื้อนี้อนันต์ทั่วภาพพ่อแม่เอ๋ยน้องว่าเบิ่งว่าหน้าโชคกับป้าเพ็ญ
จ้ะ
ครับมื้อนี้ป้าเพ็ญสิพาเบิ่งราคาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับบอกพิกัดบ้านเพิ่นนะครับบ้าน
บ้านโนนทันค่ะ
บ้านโนนท่านตำบล
วังไม้ค่ะ
ตำบลหนองไม้อำเภอ
บรบือ
บรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ
จ้ะหมู่เก้าจ้ะ
หมู่เก่านะครับเนาะบ้านหนองไม้หมู่เก่าพี่น้องเห็นแล้วอยากได้ สั่งจองได้ทางเบอร์โทรได้พี่น้องเด้อโทรเอาจองเอาได้ครับหรืออยากมาเบิ่งตัวจริงมาได้นะครับเนาะบ้านโนนท่านเนาะพี่น้องเนาะตามที่ผมแจ้งไปข้างต้นนี้ ครับ งัวนาโชคเพิ่นก็ มีของแจกของแถมเพื่อเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มีของแจกของแถมเพื่อเก่านี่ครับแก่พวกไอ้
ล่าง
ล่างใส่หญ้าใส่น้ำนี่ครับเป็น
จ้ะ
หลอดรถเนาะ
พลาสติกจ้ะ
หนึ่งตัวต่อหนึ่งอันนี่แหละครับนี่คือการแจกการแถมคือเก่าเนาะครับเนาะเนี่ยนี่ครับเนี่ย พี่น้องได้ซื้องัวจากนี้ไปไม่ต้องไปซื้อล่างให้
จ้ะ
ใส่น้ำใส่หญ้ายากนะครับหนึ่งตัวต่อหนึ่งอัน แล้วก็ถ้าเป็นงัวแม่ลูกก็ได้สองตัวได้พี่น้อง ส่วนการแลกแจกแถมครับ พี่น้องอยากได้งัว แม่ม่านไปเลี้ยง หรืออยากได้งัวดีๆไปเลี้ยงไปต่อได้นะครับ มีงัว ห่างๆงัวบ่ดีปานใดงัวทกงัวถืองัวถอนงัวมันสินะครับอยากว่าเปลี่ยนเอานาโชคก็ลอง มาเบิ่งนะครับเนาะเอามื้อนี้นาโชคแล้วก็ว่าราคาเกษตรกรคือเก่าครับ ราคาย่อมๆราคาดีๆเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ขายยกคองยกฟาร์มอีกคือเก่า สำหรับเกษตรกรบ้านเฮานะครับเนาะเอาเบิ่งกันตัวแรกครับแม่นี่เป็นงัวไทยครับ แม่นี่เฮาเปิดราคาไว้ส่ำใดครับแม่นี่
เปิดราคาไป32จ้ะ
32,000นี่ครับ
จ้ะ
สถานภาพเพิ่นท้องคือจังไดเนาะครับนี่
มันเป็นไอ้งัวอยู่ในฝูงนะจ้ะมีพอพันธุ์บามันสีแดงคุ้มฝูงอยู่
มัน งัวออกจากฝูงมาครับ
จ้ะ
บ่แน่ครับอาจสิท้องเนาะ
จ้ะ
ก็เลยห้องไว้เปิดไปราคา30เท่าไหร่ก่อน
32
32,000พี่น้อง32,000ความสูงก็สิมี127 28ประมาณนี้เนาะครับเนาะนี่
จ้ะ
แต่ว่าแม่นี่เป็นไทยมันหนังหนาหนาพี่น้อง ได้หนาครับ <laughs> แข้งขาดีครับหน้าตาดี
หมูเลี้ยงง่าย
อ่างดีทองสร้างครับ โอ้แข้งขาเขาท่าครับ ขอบหูไม่ดำนะครับตัวนี้ ขอบตาไม่ดำขอบหูไม่ดำหน้าขาไม่ดำครับ แม่นี่ผมว่าถามแม่น เอาพอนอกทับเข้าไปนี่แดงแท้ครับ เครื่องเพศดำล่ามครับ
จ้ะ
แสดงว่าไทยมันตัวนี้นี่ เอาเป็นงัวทรงพุ่มๆนะครับเพิ่นกับไก่สีแดงเอาละ พี่น้องมักงัวแดง ก็เอาพอแดงทับเด้อครับเด้อตัวนี้ก็ราคาซ้ำเห็นไหมครับแข้งขาดีไหมครับ แต่ว่า แขนครับตัวนี้แขนโจโก้ดีดีครับพี่น้องนะเบิ่ง หนาครับ เป็นตาเอาไปเป็นแม่พันธุ์อยู่ครับตัวนี้ นี่ครับเอาตัวแรกเนาะครับเนาะราคาอีกทีนึงเท่าไหร่ก็ครับราคา
32จ้ะ
32เป็นงัวยังพันพันลูกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
32,000เป็นงัวสาวๆอยู่ครับ บอแน่อาจสีทองนะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่ในฝูงอ่ะมีงัวผูตัวแดงๆใหญ่ๆคุ้มฝูงอยู่ ถ้าผู้ใดได้ไปทองอ่ะถือว่าดีเลยครับหลังโอ้ หนานะครับเนาะ
อู้เอิดเติด
อันนี้เป็นงัวไทยมันบ้านเฮานี่เด้อครับเด้อนี่ไทยติดบามันมาแน่นแล้วครับตัวนี้ มาเบิ่งตัวสองคือซีเมนแยกลูกมาเนาะ เพราะมันห้องหาลูกไหม บัดนี้พี่น้อง ประเภทโค้งสร้างใหญ่สูงเด้อครับบัดนี้เป็นงัวกระทบมากครับ สูงนี่มี150ขึ้นครับ แม่นี่
165ค่ะ
เท่าไหร่ก็ครับ
165
พูดอ่ะ <laughs> เ
165บวกลบ
พิ่นวัดแล้ว165แม่นี่สูง165บวกลบ
ทับมาแล้วได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะรอบหนึ่ง
ตัวนี้ทับมาแล้วเดี๋ยวผ่านรอบนึงเนาะ
จ้ะ จ้ะแม่
มาเบิ่งมือทงมือทับเพิ่นเด้อครับเด้อบัดนี้เพิ่นทับอิหยังไว้ครับนี่
CY104
CY104 ไอ้ Facebook ไม่เยี่ยมซื้อ คนกำลังฮิตเลยตัวนี้เนาะอัน Facebook อยู่เนาะ <laughs> เบิ่งเด้อครับ มือทงมือทับคือสิแม่นอยู่ทางพี่เนาะ
นี่ทาง
ทางนี้เนาะ
18 ธันวา
นี่เห็นบ่ครับมือทับ
18ธันวา
โอ้มือทับเนาะ
จ้ะ
18 ธันวาคม64ครับ มาฮอดมือนี่ก็10เท่าไหร่ฮะ
วันนี้วันที่20เท่าไรเท่า27
24เนาะมือ
24จ้ะ 24
ผมทายอยู่24นะครับเนาะ ผ่านท่านผ่านบ่ผ่านรอบเป็นน้องเบิ่งเอาเด้อครับนี่
บ่ได้ผ่านจ้ะ
งัวตัวนี้มาจากไสน้อยเนาะพอพันเนาะโอ้มาจากบ้านจันเท่า
จ้ะ
ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพอพันตัวนี้ครับ อุทิศฟาร์ม มิตร CY104 ครับอ๋อไอเฟซบุ๊กครับพี่น้องไปรุ่นเอา ตัวนี้สองมาแดงสีมางามซ้ำใดนะครับนี่เพิ่นทับให้เราเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ ใบเบอร์โทรหลอดมีครับนี่โอ้พอพันผมกำลังเห็นผ่านตาได้ครับเด้อนี่ไอเฟซบุ๊กนะครับเนาะ เฮาถารอบเบิ่งผลงานเพิ่นเฟซบุ๊กนี่สีดีสีเด่นทำใด แต่ว่าแม่นี่หัวมันใหญ่มันสูงกว่าละ บัดนี้ราคาเปิดไว้ส่ำใดครับนี่
59จ้ะ
59,000ครับ
จ้ะ
แม่ซ้ำสร้างนี่ครับนี่ พูดอ่ะบาดสูงครับ สำหรับสายเอาไปเลี้ยง เอาลูกเด้อครับเด้อ ไปเลี้ยงเอาลูก นี่จังสี่ครับ โครงสร้างใหญ่ๆสูงสี่ครับ ได้เปรียบหมู่ มักพอได้ใส่เขาเลยนะครับเนาะตัวนี้มันทับให้เราเด้อครับเด้อนี่นาโนกนู่นตูนส่วนครับลูกใดล่ะครับตัวต่อไปขันแม่นติดอ่ะ
ลูกสามมั้งค่ะ
ลูกสาม เพิ่นว่าลูกที่สามต่อไปนี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ โอ้แข้งขาดีด้วยครับเด้อ สภาพเล็บนี่ บ่มีปูดด้วยครับเล็บบ่มีสีบ่มีเพิ่งนะครับขนาดง้อใหญ่จริงๆครับ น้ำไต้น้ำลึงเง่าอาลานะครับผมโอ้ประเภทเครื่องนี่ติดเต็ม ลำหางตรงฝ้อยหางสวย แม่นี่ครับ เหมาะสำหรับผู้สีไปเป็นแม่พันธุ์ในภายภาคหน้านะครับเนาะสร้างเม็ดเงินให้พี่น้องอย่าง ข้างนะครับแม่นี่ลูกออกมาอยู่ประมาณมันแดงๆโอ้คักครับพี่น้อง
เห็นมา
เบิ่งกันตัวที่ 3ครับ
มันออกจากแดดเนี่ย
ตัวนี้ยืนโก้ยืนงามแท้
ไล่มันออกจากแดดเนี่ยเถอะไล่มันไปตากแดดเนี่ย
นอกตั้งขาตรงครับตัวนี้ นี่เป็นง้วม่านเฮืองง้วอย่างครับตัวนี้
ง้อแม่ม่านจ้ะ
โอ้เป็นง้วแม่ม่านทับพ่อได้ไปหน่อยเนาะ โอ้บันท้ายหนาด้วยครับตัวนี้
ล็อกกี้ หลอดกระสิรถ
เพิ่นก็เป็นง้วกะพามาอยู่ดอก พาหินดูมาแหละครับแต่ว่าหูบ่ยาวเลยครับตัวนี้ โครงสร้างใหญ่สูงความสูงหลายปานใดครับ
ความสูง148บวกลบ
ความสูงมี148บวก
ล็อกกี้
คุณเนาะ แต่ตัวนี้เจ้าของคนว่าคุ้นพะนะเบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับ
ขาใหญ่
โอ้บันท้ายไหม
บูด ทองประกันทองน้ำ
เครื่องเพจดำล่ามเลยครับกกหางใหญ่ฝ้อยหางตรง
ตัวนี้ประกันทองจ้ะ
อันนี้ก็ครับ
ประกันทองมัน
นี่นะครับเจ้าล็อกกี้ โอ้หลอดสีรุดตัวนี้
หลอดสิรถนะ
ถือหลอดไปได้ครับข้ามรถ นี่ครับทับล็อกกี้ไปครับนี่ มาเบิ่งมือทุ่มมือทับนะพี่น้องเนาะ ผสมวันที่ 17พฤศจิกายน64ครับ
ล็อกกี้
กำหนดคลอดไว้2กันยายน65ครับพฤศจิกาธันวามกรา2เดือนผ่านนะครับ ตัวนี้รับประกันทองเลยบ่ครับตัวนี้
จ้ะ
ตัวนี้รับประกันทอง เครื่องดำเข่าเต็มครับ ขอบตาหน้าขอบหูหน้าขาครับนมงามชัดเจนลึงเงาอลาดพี่น้อง โอ้นมชัดเจนนมงามดีครับตัวนี้ ลูกตัวที่ใดเนาะครับพี่ทองนี่
ตัวที่สองจ้ะ
เป็นลูกตัวที่2ครับ ก็ถือว่าได้สดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลำตัวยาวสูงครับ ขาตรงนอกตั้งพี่น้องตัวนี้งัว พามาแต่ว่าหันติดบามันมาหลายกว่า นาโหนกนู่นตูนสวดครับแม่นี่
ข้าวปู
ราคาเขาเปิดไว้ซ้ำไหนครับนี่
64จ้ะไอ้ตรงนี้สูงมันมากมันแตนไม่เถา
64,000
จับออกมาก็ได้
นี่ครับ ตัวที่3เลยพี่น้องเด้อ64,000ตัวนี้หนังหนาซาดี แข้งขาครับดีหมดเด้อครับแข้งขาบ่สิเป็นหลอกเป็นเล็บครับเอ้า ราคาเกษตรกรบ้านเฮาเด้อครับนี่ งัวใหญ่ๆจังซี่ทับไว้ให้พร้อมนี่ ทับเพราะอะไรล่ะผมลืมเบิ่งว่าหั่นน่ะ
ล็อกกี้
โอ้ล็อกกี้ <laughs> เบิ่งมือทับแล้วผมก็ลืมเองทายเองลืมเองผมก็ได้
จ้ะ ล็อกกี้
นุ่มดีชัดเจนครับบันท้ายหนาตึบ นุ่มงาม ฝ้อยหางสวย สภาพเล็บนางฟ้าครับนี่ครับสภาพเล็บ
YZ10
งัวใหญ่จังซี่ครับนี่ เล็บสวยๆแบบนี้หายากครับ
น้ำดิน
หน้าโหนกนุ่นตุนสวยครับลำโตยาวแม่นี่ได้นุ่มได้สด พี่น้องฝ้าวทักนะครับแม่นี่เบิ่งพันจบทักมาก่อนนะครับราคา60,000เท่าไหร่ก็ครับ
64,000จ้ะ
64,000นี่พี่น้องบ่แม่นราคาซื้อบ่แม่นราคาเอาเลยเด้ ราคาให้พี่น้องต่อซะก่อนหลังจากต่อได้แล้วเพิ่นส่งให้พร้อมเรียบร้อยนะครับเนาะ ถ่ายไปถ่ายมาแดดกำลังออกพี่น้อง แดดกำลังสิออกเบิ่งสีไหมเนาะครับเนาะนี่ งามเลยครับนี่สีมุมๆงามเลยลูกออกมาคือสีแดงจึงคืนข้างนอกนี่ไหม นิสัยดีครับ ผู้เฒ่าผู้โถ อีพ่ออีแม่บ้านเฮาก็จับง่ายจูงง่ายเลี้ยงง่ายครับ ซื้อไปลูกหลานเฮาก็จับจูงเล่น จูงกินหญ้าน้ำหัวน้ำสวนก็จูงง่ายครับตัวนี้เอ้ามันคุ้นดีครับบ่ฟึดบ่ฟัดบ่ให้ ได้โครงสร้างใหญ่สิครับรุ่นเอาลูกเด้อครับเด้อลูกสีใหญ่สีแดงซ้ำใดครับ แม่นตัวแม่ออกมาใหญ่ๆคือแม่เพิ่นนี่ เนื้อหนังคือพอเนี่ยโอ้ครับไปหลายเลยครับราคาเนาะไปเบิ่งตัวที่4ต่อนะพี่น้อง
ดี
มาเบิ่งกันตัวที่ 4 นะครับเนาะ
ไหลออกมาไหมเถอะเป็นไรด่างมันไหม
สีนี่แดงนวลๆนะครับเนาะหนานุ่นๆตุ้นๆสดๆครับ
จ้ะ อันนี้
แม่นี่เป็นงัวไทยใหญ่นี่ครับตัวนี้ ไทยผสมบามัน ก็สิมีเสื้อสายไล่ติงมาอยู่ดอกครับฮินดูมาอยู่ดอกพอมันหนานุ่นตูนสวดดี แม่นี่สูงหลายปานใดน้อยแม่นี่
152บวกลบ
โอ้สูงอยู่152เอ้า แม่นี่ผูกไว้กับเสาเฮียนนะครับเด้อ
ท้ อง6 เดือนอันนี้นะจ้ะมันท้อง
ตัวนี้ท้อง 6 เดือนแล้ว
แม่นขาดน้ำเพิ่นแล้ว
ท้องไหนเพิ่นนอครับนี่
ท้องที่สองบ่
ตัวนี้ท้องที่2เครื่องอมครับโอ้สูงครับแท้ ลำโตสูงหนานุ่นตูนสวดดีครับเงาเรื่องเงาอาลาดนมชัดเจนสภาพเรียบดี ราคาเขาเปิดไว้ซ้ำเลยครับนี่
59จ้ะ
59,000
แม่น
ราคาห้องไว้อยู่ที่59,000แม่นี่รับประกันทองพร้อม
รับประกันท้องจ้ะแต่เพิ่น
59,000เนี่ยหาใส่ได้ครับใหญ่ๆแบบนี้มื้อนี้น่าโชค ยกฟาร์มคือเก่าครับขายยกฟาร์มให้พี่น้องกับราคาเกษตรกรอีหลีครับมื้อนี้ โครงสร้างดีครับลำตัวดีได้สดครับนี่หนางามดีขนาดสดครับนมดีชัดเจนเล็บดี สูง150กว่าขอเบิ่งใบทับนะครับ
ใบทับเป็นผู้เฒ่าเลี้ยงนะจ้ะเพิ่นบ่เจ็บไว้นะก็
โอ้ตัวนี้บ่มีใบทับเด้อพี่น้องเด้อ
ทับหลอด ทับหลอดคือกันนะจ้ะ
แต่ว่าหัวแต่ว่าทับหลอด
จ้ะ
แต่ว่าบ่มีใบก็เลยบ่ฮู้พอตัวนี้รับประกันทองเลยแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
6 เดือนครับรับประกันทอง แข้งขาดีหมดนะครับ เอาราคา60,000เท่าไหร่ครับตัวนี้
69,000จ้ะ
โอ้69,000พี่น้อง69,000นี่บ้า ใหญ่ขนาดนี้ครับรับประกันทอง69,000นี่ห้องไว้ต่อได้พร้อมครับแถมนี่ครับ
พอ
<laughs> แถมได้สิ
ทับพอเดือดร้อนเนาะเขาว่า
เขาก็ว่าพอเรือลอยเลยติ
เดือดจ้ะพอ
บ้านหันบ้านได้เก็บใบ
บ่ได้เก็บใบไว้
หนาดีครับหนาดีหนางามครับเขาก็สิแม่นลูกแรกอะครับบ่มีหยังครับนี่ บ่มีกอกบ่มีกันเลยเนาะเขาเนาะหนาดีหนาสาวๆอยู่นี่ครับงวดตัวนี้ ราคาสำนีครับฝ้าวจองเลยครับนี่ลำโตดี เล็บดีขาดีครับ มาเบิ่งกันโตที่หาเนาะครับเนาะ แม่ที่หาโตที่หามีแต่งัวแม่มีแต่แม่พันธุ์แม่บอกนะครับมื้อนี้ ใส่ได้ครับ มื้อนี้ดีเทิงโตดีเทิงราคาเด้อครับเด้อ
ประกันท้องน้ำด่ามีใบ
นี่ อันนี้ตัวที่หางว่าทองไหมครับนี่
จ้ะ
ทองแล้ว
จ้ะท้องแล้ว
โอ้ทองจักเดือนแล้วครับนี่
5 เดือนแล้วจ้ะ
โอ้แม่นี่แหงทองคักกมูบัดนี้ครับ5 เดือนพี่น้อง ทอง5 เดือนนี่ก็คือรับประกันทองล่ะ ตัวนี้คือหนานุ่นตุนสวยดีครับเป็นหัวไทยใหญ่ดีครับนี่
แม่น
นุ่ม ชัดเจนเล็บดี สูงเท่าใดครับ
สูง146บวกลบจ้า
สูงมี146บวกลบ ราคาเปิดได้อยู่ให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงซ้ำใดเนาะครับนี่
54จ้า
54,000พี่น้อง รับประกันทอง54,000เอา5 เดือนโดยได้ครับนี่ ทองพ่อใดก่อน เอามีใบบ่ครับ
นี่จ้า มีใบอยู่จ้า
เอาแม่นี่มีใบครับบัดเนี่ย มาเบิ่งครับพี่น้องสิมักบ่ พี่น้องสิมักคือผมบ่
YZ 116
นี่ครับไว้แสน116ครับตัวนี้พันหูพันตาดู ลูกเพิ่นเคยเห็นนะครับแดงบักเสียบตาด้วยครับเด้อ วันที่23สิงหาคม64มือทับพี่น้องกำหนดคลอดไว้วันที่2มิถุนายน65สิงหากันยายน5 เดือนแล้วครับ นี่ครับใบเบอร์หลอดมีได้อพี่น้องเด้อนี่
ประกันทองคันบ่
โอ้คุณดีตัวนี้แม่ นี่คุณดีดี งัวคุณดี
หนึ่งยาน <laughs>
งัวคุณดีครับ คันแม่นผู้ใดมักจับมักรูปเนี่ยโอ้ยไปกินข้าวน้ำเฮาหมดแล้วเนี่ยน้ำเฮากินข้าวเนี่ย ลำโตใส่ได้แต่4 เม็ดข้าวเด้อครับเด้อพี่น้องอยากได้แดงก็คือรุ่นเอาลูกเพิ่นนั่นล่ะ <coughs> นี่ครับ พอเพิ่นแดงจึ้งครึ่งครับไว้แสดครับตระกูลไว้แสดก็ ปีศาจแดงกับแดงคักอยู่ได้นะครับไว้แสดนะ อันนี้ก็ไว้แสดด้วยกันนี่ครับนี่ผมว่าแดงคักอยู่นี่เจ้าทศพล ครับพี่น้องกันครับ ลำโตเฮ้ยกับซีไว้ครับตัวนี้ นี่ครับ คล้ายๆลูกเพิ่นงามเติบไหมครับทศพลนี่มันธรรมดาเลยครับ เอาใบไว้นี่ครับนี่ นี่ครับราคาอีกทีนึงครับตัวนี้
โอ้ย40 54จ้า
ของขาคือโน่นของขา54,000เด้อครับนี่ ท้องกับทศพลครับ
ของ
มาเบิ่งตัวที่6เด้อพี่น้องบ่นี่
แม่แดงบดนั่นน่ะตัวพุ่นจ้าตัวพุ่น
ประเภทหนา
ตัวพุ่นตัวที่6
ตัวนี้ตัวที่ไหนครับนี่
ตัวนี้ตัวสุดท้ายตัวที่7
โอ้นี่ตัวที่7เอาเบิ่งตัวที่6พี่ครับพี่ครับเด้อตัวที่6ไง
ยอดยอด
ตัววังหันตัวที่7ครับโอ้ตัวนี้มันสิเป็น งัวฮินดูบาซิลใหญ่เด้อครับนี่พูดอะป๊าด สูงประมาณ470เป็นบ่ครับเนี่ย
สูง160เขาว่า
โอ้สูง160เป็นงัวพาลูกมาจากตัวครับนี่
ตัวที่3มั้ง3มั้งหรือ2จ้ะ2
เพิ่นเขียนไว้บ่
บ่
ขอบหูดำขอบตาดำครับบ่ต้องห่วงแล้วเรื่องกระทบนี่นะครับเนาะบ่ต้องห่วงครับนี่ เรื่องใหญ่
ว่า 5ปี
พี่น้องอยากได้โครงสร้างใหญ่ๆยาวๆด้วยครับนี่ว่าแม่นรถบัสครับนี่ ยาวครึ่งหนึ่งสูงอาดลาด แข้งขาดำ เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องบ่เพิ่นม่านบ่
ผสมได้1 เดือนจ้ะ
ผสมไป1 เดือนเอาถือว่าผ่าน มาเบิ่งมือผสมเด้อครับเด้อนี่เพิ่นผสมกับกาเลตไหมพี่น้องเบิ่ง ผสมมัน68ครับ ใหญ่เจอใหญ่พี่น้อง มันสิเป็นยังไงลูกออกมาเนี่ย
KF67
มันสิบ่ สร้างสิบ่อายที่ย่างมากไกลๆเนี่ย นี่แม่พี่น้องกาเลต68ไหมครับราชาวงงามครับ KF68 ไหมครับในท้องแม่นี่เนาะคันแม่นติดเนาะพี่น้องเนาะ
จะเป็นท้องสอง
28 ธันวาคม64ครับทับไว้ กำหนดคลอดตุลา65เอาพี่น้อง
จะเป็นท้องที่สองอะเนาะเขามันนั่นไหม
เบิ่งจากเขาบ่มีกล่องบ่มีกันครับมีกันหนึ่งกับสิท้องสองนี่แหละพี่น้องนี่ แต่แม่นี่ใหญ่อีหลีครับอ่างเลิกท้องสร้างครับนี่ตาท้องกับเป็นสร้างเด้พี่น้องตัวนี้ ลูกกาเลียดออกมานี่ ใหญ่เจอใหญ่เงาเจอเงาหนาเจอหนาครับ ผมว่าคันเป็นตัวแม่เนี่ยเบิ่งบ่จืดครับ ราคา ตกปุกลูกหน้ามันสิบ่เป็น 200,000 300,000 บ่ลูกเพิ่นน่ะ โอ้พี่น้องซื้อเอาลูกเอาเต้ามัน ไปทับเอาลูกก็เอาแบบนี้แหละครับเอาโครงสร้างใหญ่จังซี่แหละครับเนาะ พี่น้องก็สิมีเงินแสนน้ำมูนะครับเนาะ
จ้ะ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
67 67จ้ะ
67,000ครับโตท่อสร้าง ราคาซ้ำหนูหน้าตัวนี้ 67,000ครับกาเลียดได้ทองพี่น้องบ้านหัวติดบ่ติดครับ ทับมามือทับกับผ้าเบิ่งเอาเนาะ ผมว่าก็น่าสิติดหนานุ่นตุนสวยดีครับออกสี มุมมุมมีมุมมีดังๆจากน้อยนะไม่นี่เนาะ แข้งขาครับ เครื่องโบดบ่ต้องห่วงนะครับเครื่องโบดนี่เต็มไปแล้ว
งาม
ขาดี จีบ ขาดีการจิกการยืนดีโอ้ งัวใหญ่ครับ มื้อนี้น่าโชคครับปลาเพ่นครับ จัดให้แบบ น่าโชคว่าราคาเกษตรกรคือเก่าพะนะ
จ้ะ
ก็สิแม่นคมเพิ่นอยู่ตัวเนาะ ขนาดลักตัวสำนีแม่มันสิละพูละคนอยู่เรื่องหมอเรื่องบอลมันสิเป็น 70,000 80,000ผลตัวนี้เนาะ ทับกาเรียบได้พร้อมเรียบร้อยครับเอ้า ให้มันทองมาเบิ่งบัดเนี่ยพี่น้อง เงินตกบุกมากอะ เป็นแสนพนละเห็นเงินแสนแล้วล่ะเนาะ เอาเบิ่งตัวสุดท้ายครับเบิ่งผ่านมาหัน บัดนี้ตัวที่7ได้ครับบาทเนี่ยแม่นบ่
จ้ะ
ตัวที่7ประเภทสีครับ ประเภทบามันครับ บามันเยอะเด้อครับเด้อขอบหูมีดำ ขอบขามีดำ ก็ติดโบดบ่อเลิกปานใดเนาะครับขอบหูเนาะ นี่ครับมาเบิ่งทาง ด้านดากด้านหางจักหน่อยนะครับพี่น้องแต่ว่าสีนี่มาครับแม่นี่ สีมา สีมาขาตรงนอกตั้ง <coughs> บันท้ายหนาตึบเครื่องโอ้เครื่องล่ามครับบาด โคนหางใหญ่ฝ้อยหาง
ท้อง 3 เดือนแล้วจ้ะ
พอดีท้อง3 เดือน
แมน
ท้องก็พอได้ครับตัวนี้
ประกันท้องครับ
นี่บ่นี่หนาเจอหนาครับ
CY096
<laughs> หนาเจอหนาแดงเจอแดงครับเบิ่งแม่นี่สิเก็บสีลูกดีคักปานใดเก็บสีสีไว้สีไว้0 กับ 6ครับมันทับไว้นี่ ปอพันดังครับไผก็ต้องการพบต้องการพ่อครับสีไว้ บ่ว่าสิเป็นลูกบ่ว่าสิเป็นทับไว้เนาะครับเนาะ หลายคนหลายท่านถามมาครับ9พฤศจิกายน64ครับทับไว้ กำหนดคลอดไว้ สิงหาคม65ครับพฤศจิกาธันวามกราโอ้ย2 รอบตัวพี่น้องนี่แม่
งัวสาวจ้ะงัวสาว
ฮะ
งัวสาวงัวสาว
ครับ
ลูกแรกในท้อง
ลูกแรกครับ2 รอบแล้วผ่าน เอาครับ4ไว้0 กับ 6ด้วยพี่น้อง ติดแล้วล่ะผมว่านี่
ประกันท้องจ้ะ
โอ้รับประกันท้องแล้ว
จ้ะ
ราคาครับ
64จ้ะ
64อ้าว ทอง CY 64,000ครับแดงจึงครึ่งแบบนี้พี่น้อง ได้สดขาดีขาตรง
สูง สูง110 144บวกจ้ะ
สูงมี144บวกแต่ว่าก็ง้อคุณดีๆเด้เนาะ มันอยากให้คนรูปเลยครับนี่ พี่น้องสิมักรูปง้อรูปคุ้ยครับงามๆสิโอ้หนาดีครับตัวนี้หนาๆ ไปรุ่นเอา CY นะครับตัวนี้ทอง CY 0 6ตัวนี้ KF6 KF68 ครับตัวนี้ เงาหนา ตัวนี้ เลิกแดง ย่นนะครับเด้อ CY 0 6เนี่ย พี่น้องมักพอใดเด้อครับในทอง2ตัวนี้ครับเนี่ย หรือตัวที่ผ่านมาครับโทรมาหาป้าเพ่นครับ น่าโชคผมจะขึ้นไว้
น่าโชคจ้ะ
หรืออย่างเบิ่งตัวกิ่งมาได้นะครับเนาะ ส่วนของแก่ของแถมมีคือเก่าครับพี่น้องอยากได้ง่วงงามสิครับพี่น้องมีง่วเถิกมีง่วขาทกขาถอนเอามาเปลี่ยนได้ครับนี่ น่าโชคแล้วก็รับเปลี่ยนครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดก็ให้พี่น้อง เรารอสวยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ หน้าเหี่ยวหนังย่านก็ให้เต็งตึงขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะต้นทองเหลือใส่อังทงครับ พอกันชิบหนาใช่ไหมนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมอนันต์ทั่วป่าเพชรนาโชคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ